โครงการภาคเหนือโมเดลเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืน ปัญหาไฟป่าและหมอกควันในภาคเหนือได้สร้างความเสียหายแก่ประเทศไทยมายาวนานกว่าสองทศวรรษ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว สุขภาพของประชาชน และที่สำคัญที่สุดคือการบั่นทอนความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม พลังงานและอาหารของชาติ การระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนออกมาต่อสู้กับไฟป่าหมอกควันแม้จะประสบความสำเร็จทุกปี แต่ก็เป็นไปในลักษณะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ยังไม่มีรูปแบบการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนอย่างชัดเจน มูลค่าความเสียหายเฉพาะภาคเหนือประเมินได้ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท หากสามารถเปลี่ยนไปเป็นงบประมาณ เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ก็คงสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งได้อย่างทวีคูณ การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า จึงเป็นเรื่องที่มีความเร่งด่วนสูง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ได้ร่วมมือกับองค์กรต่างๆ คิดค้นโมเดล การแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันที่ยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดได้พบว่า โครงการเชียงใหม่โมเดลมีความเป็นไปได้สูงที่สุด ด้วยหลักการลดเชื้อเพลิง และสร้างรายได้ให้รากหญ้า สามารถตอบโจทย์ได้ถึงต้นตอของปัญหามีการทดสอบการปฏิบัติจริงมาแล้ว สอง ปี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม จึงต่อยอดด้วยการจัดทำโครงการภาคเหนือโมเดล เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนขึ้น มีขั้นตอนการดำเนินงาน สาม ขั้นตอน โดยมีเชียงใหม่โมเดลเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง มีโครงการป่าเปียกลดเชื้อเพลิงสร้างรายได้ขยายผล หก จังหวัดเป็นขั้นตอนที่สองและมีโครงการภาคเหนือโมเดล สิบเจ็ด จังหวัด เป็นเป้าหมายสูงสุดขั้นสุดท้าย กิจกรรมหลักของโครงการป่าเปียกมี สาม กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมสร้างป่าเปียกมี สอง แบบ คือแบบเร่งด่วนและแบบประณีต แบบเร่งด่วนเป็นการนำน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยงป่าที่มีปัญหาไฟไหม้ซ้ำซากได้แก่โครงการดอยพระบาทของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปาง และโครงการป่าเปียกของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูน การสร้างป่าเปียกแบบประณีตประกอบด้วย การสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และการปลูกป่าด้วยกล้าไม้ที่มีเชื้อเห็ดเศรษฐกิจ เช่น เห็ดถอบ เห็ดตับเต่าอันมีผลพลอยได้ในการต่อต้านโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มนายทุนที่ส่งเสริมการเผาป่า โดยการหลอกลวงชาวบ้านว่าเผาป่าแล้วจะได้เห็ดอีกด้วย กิจกรรมการลดเชื้อเพลิงและสร้างรายได้คือการนำวัสดุเชื้อเพลิงทางการเกษตรออกมาจากพื้นที่ปลูกพร้อมๆกับสร้างรายได้ให้คนรากหญ้าผู้เก็บเกี่ยววัสดุเชื้อเพลิงออกมาจากป่าสวนและไร่นาเฉพาะต้นข้าวโพดซึ่งเก็บเกี่ยวออกจากป่าได้ยากที่สุดทดสอบแล้วพบว่าขั้นต่ำเก็บเกี่ยวด้วยมือได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันต่อจากการสร้างรายได้ให้ประชาชนรากหญ้าคือการสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วยการสนับสนุนให้มีศูนย์รับซื้อวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรประจำตำบลขึ้นมีบทบาทสำคัญในการออกตระเวนรับซื้อวัสดุเชื้อเพลิงจากประชาชนแล้วนำมาแปรรูปเป็นไม้สับหรือวูดชิปเพื่อลดต้นทุนการขนส่งและเป็นผู้จัดจำหน่ายผลผลิตนี้ให้แก่โรงงานอุตสาหกรรมปลายทางได้แก่โรงงานผลิตเชื้อเพลิงอัดแท่งวูดเพลเลตกลุ่มเลี้ยงโคนมโรงงานอบลำไยโรงงานผลิตปูนซีเมนต์โรงงานเซรามิกโรงงานผงชูรสโรงงานน้ำตาล และผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดที่ต้องขอการสนับสนุนจากรัฐบาลคือโรงไฟฟ้าชีวมวลประมาณการได้ว่าหกจังหวัดนำร่องของโครงการขั้นตอนที่สองมีวัสดุเชื้อเพลิงในปริมาณที่พอเหมาะกับการสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดแปดเมกะวัตต์จำนวนสิบโรงมีอัตราการใช้ชีวมวลจากวัสดุเชื้อเพลิงที่เป็นปัญหาโรงไฟฟ้าละ หนึ่งแสน ตันต่อปีเพื่อให้โครงการภาคเหนือโมเดลสามารถขับเคลื่อนไปได้จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนที่สำคัญจากรัฐบาลจำนวนแปดเรื่องเช่นโควต้าโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดแปดเมกะวัตต์จำนวนสิบโรง การจัดตั้งกองทุนแก้ปัญหาชีวิตและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับรอบโรงไฟฟ้าระดับจังหวัดและระดับภาคและการออกกฎหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะผลิตไฟฟ้าโดยการนำเชื้อเพลิงชีวมวลมาเป็นส่วนผสมกับถ่านหินในอัตราส่วน ยี่สิบต่อแปดสิบ เลขาธิการกอรมนปฏิบัติราชการแทนผอรมน ได้ให้ความเห็นชอบในหลักการของโครงการภาคเหนือโมเดลแล้วเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน หกห้า งานขั้นต่อไปคือการนำเสนอโครงการให้คณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้รับทราบก่อนจะขับเคลื่อนสู่งานขั้นสุดท้ายคือการประสานมอบโครงการภาคเหนือโมเดลให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อนำเข้าขอรับการสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีในที่สุด